สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอ Q&A เนาะที่ผมได้ตั้งใจนะครับว่าจะทำในเดือนสิงหาคมนะครับ แล้วก็จะปล่อยในวันคล้ายวันเกิดของผมเองนะครับ นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหานะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะแล้วก็ ที่ผมได้ตั้งโพสต์ไปเนาะว่าให้โพสต์ถามคำถามเกี่ยวกับตัวผมเองอยากรู้เกี่ยวกับอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรในตอนต่อไปเนี่ยก็แล้วก็มีคำถามเข้ามาอาจจะไม่เยอะมากครับ แต่ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็ก่อนที่เราจะเข้าไปตอบคำถามในเอ่อใน Q&A ของคลิปวิดีโอนี้นะก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนครับที่คอยติดตามกันตลอดมานะครับ แล้วก็ขอบคุณ Subscriber หน้าใหม่ๆด้วยนะครับ คนใหม่ๆด้วยเราที่เข้ามา Subscribe ให้กับช่องของผมเองนะครับ ก็ช่องของผมเนี่ยถือว่าทำมาประมาณ เกือบเกือบจะสองปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังผู้ติดตามยังไม่ได้เยอะอะไรมาก ก็อาจจะแบบเป็นช่องที่มีความ niche นิดนึงนะครับ แบบว่าอยากจะทำคอนเทนต์ที่ตามใจตัวเอง มากกว่าคอนเทนต์หรือว่าช่องอื่นๆอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็แบบก็ยังมีคอนเทนต์ที่แบบเออมีคน request เข้ามาผมก็ทำอะไรเงี้ยครับ ก็แบบอาจจะแบบอาจจะเป็นช่องที่แบบไม่ได้ popular เหมือนกับช่องของพี่ๆคนท่านอื่นนะครับ แต่ว่าก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่แบบเอออยากให้ติดตามกันต่อๆไปเนาะว่าจะมีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจออกมาบ้างนะครับ ก็ตั้งใจไว้ว่าถ้าหมดโควิดไปแล้วเนี่ย หรือว่าถ้าโควิดถ้าโควิดมาดีขึ้นแล้วเนี่ย ก็ตั้งใจไว้ว่าจะไม่ได้ทำแค่คอนเทนต์น้ำหอมอย่างเดียวนะครับ อ้ออาจจะมีคอนเทนต์อื่นๆตามมาในช่องของผมนะครับ ก็อยากจะให้มันแบบสถานการณ์มันดีขึ้นก่อน แล้วก็เราสามารถไปไหนมาไหนได้ที่แบบค่อนข้างจะสะดวกสบายมากกว่านี้อะไรเงี้ย ก็อาจจะมีคอนเทนต์อื่นๆตามมา ผมก็มีวางแผนมาบ้างนะครับว่าอยากจะทำรายการนู้นรายการนี้อยากจะทำคอนเทนต์นู้นคอนเทนต์นี้อะไรเงี้ยอย่างอื่นที่แบบอาจจะแบบไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหอมอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในคอนเซปต์ของความเป็นตัวผมอยู่นะครับ ก็น้ำหอมอ่ะเป็นด้านด้านหนึ่งของเป็นแค่อีกด้านด้านหนึ่งของตัวผมเองเท่านั้นนะครับ ก็แบบมีด้านอื่นๆในตัวของผม ที่ผมอยากจะ เอาออกมาเอาเอามานำเสนอเป็นคอนเทนต์ดีๆให้กับทุกๆคนให้กับคุณผู้ชมได้ดูแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคำถามแรกกันเลยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะตอบแค่คำถามอย่างเดียวเนาะแต่ว่าถ้าผมก็ไปดูมาแล้วแหละว่า ถ้าไหนที่คอมเมนต์มาแล้วมันสามารถนำไปเป็นคอนเทนต์นำไปเป็นหัวข้อในคลิปวิดีโอน้ำหอมต่อๆไปได้เนี่ยผมก็จะ list ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเรียงลำดับเนาะว่าใครคอมเมนต์ก่อนว่าอยากเห็นคลิปอันไหนเนี่ยก็จะเอามาทำก่อนนะครับในช่วงต้นเดือนหน้าเนาะก็รอติดตามเลยนะครับว่าคลิปของคุณเนี่ยจะปล่อยวันไหนเนาะก็รอติดตามกันได้นะครับโอเคไปที่คำถามแรกกันเลยนะครับคำถามแรกก็คือว่าเรียนที่คณะอะไรนะครับ ผมเรียนคณะดนตรีและการแสดงนะครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยบูรพานะครับในในบางแสนนะครับในชลบุรีเนาะก็ตอนนี้ปีสี่แล้วนะครับ ก็จะจบแล้วแหละแต่ก็เรียนออนไลน์ด้วยเนาะผมก็ไปเลยแบบรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะมีความยากลำบากมากกว่าปกติ ในการที่เราจะต้องไปเรียนในห้องอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ก็จะพยายามจบให้ได้ <laughs> ก็ก็ เอ่อตั้งใจไว้ว่าก็จะทำ YouTube ต่อไปนี่แหละถึงแม้ว่าจะเรียนจบแล้วอะไรอย่างนี้นะครับคำถามต่อมานะครับเห็นส่วนใหญ่รีวิวแต่น้ำหอมผู้ชายมีน้ำหอมผู้หญิงที่ชอบบ้างไหมที่เห็นว่าในช่องของผมอะไม่ได้ทำรีวิวน้ำหอมผู้หญิงสักเท่าไหร่เพราะว่าผมอะ taste ของผมส่วนใหญ่เนี่ยผมจะชอบน้ำหอมที่มีความเป็นผู้ชายมีความเป็น masculine มากกว่าอาจจะไม่เหมือนกับท่านอื่นๆที่รู้สึกว่าเราสามารถใช้น้ำหอมผู้หญิงได้ในทุกวันถ้าเราชอบกลิ่นแบบนั้นน่ะคือเท่าเท่าที่ผมลองน้ำหอมผู้หญิงมาผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็มีความ girly มันมีความเป็นผู้หญิงที่แบบไม่ได้เข้ากับ look ของผมไม่ได้เข้ากับบุคลิกของผมอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามีกลิ่นไหนบ้างไหมที่ชอบดมหรือว่าอยากจะแบบว่าเอามาเก็บแล้วก็แบบบางทีก็อยากจะฉีดใช้เองแบบว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันอย่างเช่นตัว Alexandria นะครับ Chocolate Dream ที่เขาก็ inspire มาจากตัว Xerjoff Lira อย่างเงี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่รักมากๆจากบ้านของ Alexandria นะครับส่วนกลิ่นอื่นๆก็ก็มีเหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะแบบไม่ได้อยากจะใช้ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าดมแล้วถ้าเราได้กลิ่นเงี้ยเราก็จะรู้สึกดีเราจะชอบอะไรประมาณนี้ก็มีหลายๆกลิ่นนะครับเช่น Ariana Grande Cloud Eau de Parfum อะไรเงี้ยที่ผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ผมชอบนะแล้วก็แบบเออมันก็มีความ girly แหละถึงไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเมื่อได้กลิ่นอ่ะก็จะรู้สึกชอบรู้สึกดีกับมันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แบบหรือว่า Burberry Her อะไรเงี้ยก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ชอบเหมือนกันแล้วก็ตระกูลพวก Tom Ford Lost Cherry หรือว่า Bitter Peach อะไรเงี้ยก็ชอบเหมือนกันครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำหอมที่แบบว่าถ้าถ้าชอบนะก็แบบไม่ได้ออกเป็นผู้หญิงจนเกินไปสามารถแบบสามารถจะใช้กับผมเองได้อย่างเงี้ยก็จะหยิบมาใช้มากกว่านะครับแต่ว่าน้ำหอมผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ถือว่าผมก็ยังรู้สึกโอเคอยู่แต่แบบว่าถ้าจะให้มาใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะก็จะไม่ค่อยเห็นผมใช้น้ำหอมผู้หญิงสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกไม่กี่วันถัดมาเนี่ยน่าจะสัปดาห์ต่อไปที่หลังจากลงคลิปนี้นะครับก็จะมีน้ำหอม Alexandria Female ด้วยนะครับก็ผมจะมารีวิวน้ำหอมจากบ้านของ Alexandria นะครับที่เขา inspire มาจากบ้านของบ้าน niche brand หลายๆบ้านนะครับที่แบบโด่งดังอะไรเงี้ยก็จะมารีวิวแบบหลายกลิ่นมากๆในคลิปวิดีโอนั้นนะครับก็อยากให้เราติดตามกันนะสำหรับคุณผู้หญิงเองก็ตามหรือว่าคุณคุณผู้ชายเองก็ตามที่อยากจะลองน้ำหอม Alexandria ของผู้หญิงนะครับของคุณผู้หญิงเนาะน้ำหอมนักศึกษาหนึ่งตัวจบนะครับน้ำหอมนักศึกษาหนึ่งตัวจบเนี่ยผมขอให้ choice หลายๆ choice แล้วกันเนาะ เท่าที่ผมนึกออกเลยเนี่ยแน่นอนครับตัวที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือ Armaf Club de Nuit Intense Man ไม่ว่าจะเป็น Eau de Toilette Eau de Parfum Parfum Limited Edition Pure Parfum หรือว่า No Alcohol มีมาออกมาห้ากลิ่นแล้วนะครับสำหรับ Club de Nuit Intense ตัวนี้ ก็ถ้าถ้าความชอบส่วนตัวของผมอะผมยังชอบตัว Eau de Toilette อยู่นะครับ แล้วก็ผมอะมี batch ตัว สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่รู้แหละ แต่ว่า batch ค่อนข้างจะใหม่อะพอสมควรนะครับ แล้วกลิ่นเนี่ยถือว่าธรรมชาติถือว่า เปิดมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากกว่า batch ก่อนๆ batch ก่อนๆจะมีแอลกอฮอล์ที่เยอะมาก จะมีความ synthetic ที่เยอะมากในช่วงแรก ถ้าดมถ้าคนถ้าคุณดมครั้งแรกๆ คุณจะรู้สึกตึบคุณจะรู้สึกเวียนหัวมากๆ แต่ว่า batch ใหม่ๆที่ผมมีขวดเต็มอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะดมสบายมากๆนะครับ แล้วก็กลิ่นไม่ได้ synthetic กลิ่นไม่ได้สังเคราะห์เท่า batch เก่าๆแล้วนะครับ แล้วก็ความติดทนนานอาจจะอาจจะสู้ batch เก่าๆไม่ได้ แต่ผมว่า batch ใหม่ๆที่เป็น Eau de Toilette เนี้ยก็ทำได้ดีมากๆ ก็คือแบบ beast mode อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ติดทนข้ามวัน ติดทนได้นานมากๆนะครับ ก็แนะนำตัวนี้มากๆตัวหนึ่งถึงแม้ว่าแบบว่าผมก็ไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะโคลนหรือไม่โคลนอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าพูดถึงนิสิตนักศึกษาเงี้ยถ้าคุณแบบไม่ได้มีงบอะไรเยอะเงี้ย Armaf อย่างเงี้ยบ้านของ Armaf อย่างเงี้ยก็อยากให้ลองหลายๆกลิ่นดูก่อนเนาะเพราะว่ามันก็เป็นบ้านน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยถือว่าเข้าถึงง่ายมากๆเลยแหละไม่ได้ไม่ได้challenge มากแล้วก็แบบใช้งานง่ายได้ทุกวันอะไรเงี้ยคุณก็จะไม่ค่อยเบื่อสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อาจจะ upscale ขึ้นมาหน่อยครับก็คือตัว Prada L'Homme Eau de Toilette ตัว Prada L'Homme Original อะไรเงี้ยผมก็ยังมองว่าก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่safe มีความ professional เหมาะมากๆ ถ้าคุณจะฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานอะไรเงี้ยแบบว่าเด็กฝึกงานเริ่มต้นหรือว่าเด็กเพิ่งเข้ามหาลัยเงี้ยผมก็รู้สึกว่ากลิ่นนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่เหมาะมากๆนะครับแล้วก็ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อยแต่ผมรู้สึกว่ามันได้ look ของความ professional ได้ look ทำให้ดูเก่งขึ้นดูทำให้คุณดูsmart ขึ้นอะไรเงี้ย Prada L'Homme ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ตอบโจทย์แล้วก็ ผมให้ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือตัวของ Bvlgari Aqua Atlantique ซึ่งก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมมองว่า เป็นตัวจบได้เหมือนกัน ถ้าคุณฉีดในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยคุณฉีดไปเรียนฉีดไปทำงาน หรือว่าอากาศร้อนจัดๆอย่างเงี้ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ฟุ้งไม่ได้พุ่งจนเกินไป แต่ก็มีความ safe มีความ มีความ professional มีความ smart แล้วก็มีความแอบเซ็กซี่เล็กๆ ด้วยความที่เขาเป็นกลิ่นแบบ aquatic fruity อะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าใช้งานง่าย แล้วผมทุกครั้งที่ผมใช้อะผมก็จะไม่รู้สึกว่ามันเบื่อ แล้วก็ได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เป็นกลิ่นที่ beast mode อีกกลิ่นหนึ่งพอๆกับตัว Armaf Club de Nuit Intense Man เลย ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ ถ้าคุณจะมองหาน้ำหอมที่แบบเหมาะสำหรับนิสิตนักศึกษา แล้วก็เป็น หนึ่ง ตัวเท่านั้นเนี่ยหนึ่งขวดเท่านั้นเนี่ยก็ให้สาม choice นี้ไปละกันนะครับ โอเคคำถามต่อมานะครับ ถามว่าแนะนำน้ำหอมสำหรับหนุ่มสไตล์เกาหลีหน่อยเนาะ เอ่อสไตล์โอป้าใช่ไหมคือผมรู้สึกว่า Prada L'Homme ก็ใช้ได้นะ Prada L'Homme หรือว่า Paco Rabanne Ultra Red Men อะไรเงี้ยคือผมมองว่ากลิ่นแนวแนวเนี้ยก็เป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นหน่อย แต่ก็มีความใช้งานง่าย ๆ มีความขี้เล่นขี้เล่น มีความ extrovert อะไรเงี้ยผมจะมองสไตล์หนุ่มเกาหลีเป็นประมาณนั้น เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ส่งมานะว่าต้องเป็นแบบดาราคนไหนอะไรเงี้ยเออเท่าที่ผมนึกออกก็จะเป็นแบบ Prada L'Homme Paco Rabanne Ultra Red Men หรือว่า Paco Rabanne Invictus Legend หรือว่า Paco Rabanne อ่า One Million Lucky อะไรเงี้ยเออคือเป็นแบบที่มีความขนมขนมหน่อย มีความหวานหวานมีความติดเซ็กซี่ มีความ extrovert อะไรเงี้ย ผมจะจินตนาการภาพถึงสไตล์เกาหลีประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเขาก็มีความแบบ คือเท่าที่ผมดูซีรีส์เกาหลีมาเนี่ย ถ้าตายสไตล์โอป้าจริงๆเนี่ย ผมก็จะนึกภาพแบบซงจุงกิที่ไม่ใช่ในเรื่องของวินเชนโซนะ แต่ว่าเป็นซงจุงกิที่แบบเป็นดาราเกาหลีอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นอะคือผมรู้สึกภาพประมาณนั้น แล้วก็ลอง match กับน้ำหอมประมาณนั้นดูก็จะได้อะไรประมาณนี้นะครับคำถามต่อมานะครับ ผมทำอะไรเป็นอาชีพหลักนะครับ ก็จริงๆก็ยังไม่ได้มีอาชีพหลักแบบ ถ้าในตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็น YouTube แหละที่เป็นอาชีพหลักถึงแม้ว่าอาจจะเงินอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ก็ถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยเติบโตไปเรื่อยๆเนาะก็อาจจะแบบเอออย่างน้อยก็ยังมี YouTube ที่ได้รายได้บ้างแล้วก็อาจจะมาเอาแบบ อาจจะเอามาเป็นทุนเพื่อไปลองไปซื้อน้ำหอมตัวต่อๆไปอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นอาชีพหลักในตอนนี้ แต่ถ้าณในตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นอาชีพหลักจริงๆก็ยังไม่มีนะครับโอเค เหลือสองคำถามสุดท้ายนะครับสองคำถามสุดท้ายเท่านั้น คำถามนี้ก็คือว่ารวมแหล่งซื้อน้ำหอมราคาดีนะครับ คำถามนี้เนี่ยผมก็เคยมีคนเข้ามาทักมา inbox ของผมนะว่าเออมีเพจน้ำหอมไหมครับหรือว่าใน Shopee อย่างที่ผมชอบซื้อเนี่ยมีร้านน้ำหอมร้านไหนไหมที่ราคาดีแล้วก็ของแท้อะไรเงี้ยซึ่งผมก็จะให้ร้านที่ค่อนข้างจะตรงกันกับทุกคนนะครับก็คือร้านเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้แล้วกันว่ามันปีมันมีร้านอะไรบ้างครับก็จะขึ้นรูปไปให้แล้วกันเนาะแล้วก็ลองไป search หากันดูได้ส่วนใน Shopee อย่างเงี้ยส่วนใหญ่ที่ผมเข้าไปซื้อก็จะเป็นหลอดพวกหลอดแบ่งมากกว่าแล้วก็โอเคคำถามสุดท้ายนะครับถ้าเปรียบเทียบตัวเองเป็นน้ำหอมหนึ่งกลิ่นช่วงเช้าและอีกกลิ่นหนึ่งช่วงค่ำคิดว่าจะเป็นกลิ่นไหนเพราะอะไรครับ โอเคถ้าช่วงเช้าเนี่ยผมรู้สึกว่าผมน่าจะเป็นกลิ่นพวก Prada L'Homme นะครับหรือว่าตัว Bvlgari Aqua Atlantique หรือว่ากลิ่นที่มันมีความสดชื่นมีความใช้งานง่ายๆส่วนตัวเพราะว่าหนึ่งอ่ะคือผมเป็นน้ำคือผมเป็นคนที่ขี้ร้อนนะครับแล้วก็เป็นคนที่เหงื่อออกง่ายมากๆแต่ว่าถ้าถ้าถ้าตอนที่อยู่บ้านเนี่ยตอนที่แบบยิมมันไม่ยิมมันปิดอยู่อะไรเงี้ยก็จะแบบไม่ได้ขี้ร้อนมากขนาดนั้นแต่ว่าถ้าช่วงที่ยิมเปิดใช่ช่วงที่โควิดมันดีกว่านี้หรือว่าถ้าช่วงที่มันไม่มีโควิดอ่ะปกติผมก็จะเข้ายิมใช่ไหมแล้วก็แบบว่า คือผมจะเป็นคนที่ขี้ร้อนแล้วก็ระบบเผาผลาญตอนช่วงเข้ายิมอ่ะมันจะดีมากๆเพราะว่าเราออกกำลังกายเยอะเราออกกำลังกายแบบเข้มข้นใช่ไหมเหงื่อก็จะออกเยอะระบบเผาผลาญแล้วก็จะดีผมก็จะเป็นคนขี้ร้อนอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องการน้ำหอมที่ เมื่อเหงื่อผมออกแล้วมันจะไม่ออกสารเคมีมันจะไม่เหม็นมันจะไม่ฉุนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าต้องเป็นกลิ่นประมาณแบบ Prada L'Homme หรือว่า Prada L'Homme L'Eau หรือว่า Alexandria Oasis Water หรือว่า Black Panther หรือว่ากลิ่นแบบ Bvlgari Aqua Atlantique อะไรเงี้ยครับที่มันอยู่บนตัวผมแล้วผมไม่รู้สึกรำคาญไม่รู้สึกเหนอะหนะไม่รู้สึกว่าน้ำหอมมัน เป็นสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเราเมื่อเราแบบเหงื่อออกหรือว่าเราใช้ความคิดเยอะๆอะไรเงี้ยเมื่อเราได้กลิ่นแล้วเราจะรู้สึกสบายเราจะรู้สึกผ่อนคลายอะไรเงี้ยผมต้องการน้ำหอมแบบนั้นในช่วงกลางวันนะครับแล้วก็ ในช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยผมมองว่าตัวผมเองนะผมอาจจะเปรียบเทียบตัวเองกับน้ำหอมไม่ได้เพราะว่ารู้สึกว่า มันก็ยังค่อนข้างยากอยู่แต่ว่าถ้าให้ผมนึกถึงหนึ่งกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าเป็นหนึ่งกลิ่น the best one ของผมตลอดเนี่ยก็คือ Alexandria Dark Night ซึ่งเป็นกลิ่นที่ inspire มาจากตัว Bacillian Black Phantom นะครับซึ่งผมรู้สึกว่ากลิ่นนั้นอะ ทั้ง Black Phantom แล้วก็ Dark Night อะเป็นกลิ่นกาแฟ แทบจะไม่กี่กลิ่นเลยที่ผมรู้สึกว่า ลองกี่ทีก็ยังชอบอยู่ใช้กี่ทีก็ยังชอบอยู่อะไรเงี้ยเป็นกลิ่นกาแฟที่แบบผมตามหามานานแล้วก็รู้สึกว่ามันถูกจริตกับผมมากที่สุดแล้วอะไรเงี้ยครับก็แนะนำว่าอยากให้ทุกคนลองเนาะแล้วก็ทุกกลิ่นที่ผมมีอยู่ในคอลเลคชันเนี่ยผมก็ได้เปิดแบ่งไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็ถ้าใครสนใจอยากเข้าไปดูเนี่ยก็เข้าไปดูใน community ใน YouTube ได้นะครับก็จะมีทั้งโพสต์ของ Alexandria อย่างเดียวนะครับหรือว่าทั้งโพสต์ของ Designer Brand หรือว่าแบรนด์อาหรับแบรนด์ Lattafa แบรนด์ Armaf อะไรเงี้ยก็จะอยู่ในอีกโพสต์หนึ่งครับก็จะแยกกันไว้ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้เลยว่าเอออยากจะลองกลิ่นไหนก็ลองทักมา inbox มาหา inbox มาหาผมได้เลยทั้งตัวของ Facebook แล้วก็ Instagram นะครับคือในโพสต์นั้นเนี่ยในโพสต์ของ Community ใน YouTube เนี่ยผมจะแปะลิงก์ Facebook ของผมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าสนใจกลิ่นไหนก็คลิกที่ลิงก์แล้วก็ทักมาสอบถามผมได้เลยนะครับโอเคนะครับคลิป Q&A คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้ง Subscriber ที่ติดตามกันกันมานานแล้วก็ Subscriber ที่เพิ่งเข้ามาติดตามผมอะไรเงี้ยครับก็คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการได้รู้จักตัวผมเองมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าคำถามอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะทำ Q&A อีกครั้งหนึ่งในปีหน้าๆหรือในปีต่อๆไปที่แบบว่าถ้ายอดถ้ายอด sub มันประมาณ สองพัน สามพัน ขึ้นไปอะไรเงี้ยก็อาจจะหยิบคอนเทนต์หรือว่าหยิบคอนเทนต์ Q&A อย่างเงี้ยมาทำอีกนะครับก็รอติดตามกันได้เนาะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ